สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ เป็นโรงพยาบาลของรัฐ ที่ให้บริการบำบัดรักษาฟื้นฟูเด็กและวัยรุ่นที่มีปัญหาด้านพัฒนาการ พฤติกรรม และสุขภาพจิตระดับตติยภูมิ ตลอดจนเป็นแหล่งความรู้ทางวิชาการและร่วมกับภาคเครือข่าย ในการส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิต บุคลากรมีทั้งหมด 160 คน ประกอบด้วยข้าราชการจำนวน 90 คน พนักงานราชการจำนวน 17 คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 33 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 20 คน สถาบันได้จัดกิจกรรมต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ส่งผลให้บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความพอเพียง เก่ง ดี มีความสุข และสามารถปฏิบัติงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการนำแนวทางการสร้างความสุขในที่ทำงาน Happy Workplace หรือองค์กรแห่งความสุข 9 มิติ มาใช้ให้เกิดสุขภาวะที่ดีทั้งกาย ใจ สังคม และจิตวิญญาณ มีการดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรแห่งความสุข 9 มิติ คือ สุขภาพกายดี ผ่อนคลายดี น้ำใจดี จิตวิญญาณดี ครอบครัวดี สังคมดี ใฝ่รู้ดี สุขภาพเงินดี และการงานดี กิจกรรมที่โดดเด่นของสถาบัน คือ กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีการทบทวนผลการสำรวจสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยในการทำงาน ทั้งด้านเสียง แสง โครงสร้าง และอื่นๆ เป็นประจำทุกปี มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน ให้มีสภาพการทำงานที่ดีและเหมาะสมกับผู้ปฏิบัติงาน มีการวางแผนการดูแลบุคลากรด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย จนสถาบันได้รับการรับรองมาตรฐานความสำเร็จโรงพยาบาลที่ผ่านเกณฑ์ Green and Clean Hospital ในระดับดีมาก plus กิจกรรมสุขภาพกายดี ผ่อนคลายดี Happy Body and Relax โดยมีการจัดโปรแกรมการตรวจสุขภาพสำหรับบุคลากรในสถาบัน ทั้งข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข และแจ้งผลการตรวจเป็นรายบุคคล พบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาหลังได้รับผลตรวจ ให้ความรู้และคำแนะนำสำหรับการดูแลสุขภาพ ทั้งสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมสำหรับส่งเสริมสุขภาพ เช่น ออกกำลังกายทุกวันพุธ การดำเนินการจัดทำโครงการรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพ มีการตั้งกลุ่ม LINE 60 Days ลดพุงลดโรค กิจกรรมการเสริมแรงโดยการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือน การจัดการแข่งขันเพื่อลดพุงลดโรค มีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีน้ำหนักตัวลดลง สัดส่วนลดลง และผลการตรวจสุขภาพดีขึ้น และการจัดเตรียมอุปกรณ์สร้างสิ่งแวดล้อม เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกต่อการออกกำลังกายของบุคลากรมากขึ้น
ก็ชอบมากที่สถาบันจัดกิจกรรมแบบนี้ เพราะว่าพอเราทำงานเหนื่อยๆมาแล้วได้ออกกำลังกายมันก็จะ
ใช่
fresh
เราก็จะทำงานได้ดีขึ้นด้วย
ใช่
และกิจกรรม ปีใหม่ไทยวิถีใหม่ เป็นการจัดกิจกรรมผ่อนคลายและเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากร ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 มีการจับฉลากรางวัลออนไลน์ โดยของขวัญรางวัลได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรที่ตั้งใจแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกัน
สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์เรามีเป้าหมายธำรงไว้ซึ่ง Happy Workplace เพื่อประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข และระบบสุขภาพยั่งยืน